อ๋อดูรุ่นไหนรุ่นไหนรู้หรือเปล่า
ไทอัมแน่ๆ
ไทอัมรู้อีกแต่อ้ำรู้แต่เป็น
<laughs>
Triumph อะไรอ่ะ
ไม่ค่อยเห็นในตลาดอะดิ
รู้เปล่ารู้เปล่า
รุ่นอะไรอะ
ดูไฟหน้ายังเห็นไฟหน้าเปล่า
ไหนดูซิ
แอล อี ดี
อืม
โยกถ้าเกิดว่าเราขี่ซ้อนไปอย่างเงี้ยได้นะแต่พี่ไม่ใส่เสื้ออย่างเงี้ยตำรวจจะจับไหม
เขาจับปะ
ไม่มีทางจับ
อนาจารปะ
เขาจะไม่จับเพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆเหมือนมนบังตา รถล่องหนเพราะว่าตำรวจอ่ะเขาอาจจะมามองนี่เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
Bonneville New Church โอ้ย
อ่า
พี่เคยขายสีแดงไปสามคัน
อ่ะฮะ
แดงขาวอันนี้น้ำเงินขาวไม่เคยเจอไม่เคยขาย เขาไปแล้วขายไปสองแสนหก วันนี้สีน้ำเงินหายากกว่าสีแดงอีกนะผมขายสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
อืม
ถูกกว่า
ถูกกว่านะ รถมือเดียวกุญแจสามดอกใช่ป่ะฟิลไข่ล็อกคงล็อกคอดีมากรถโอ้โหเจ้าของรักษามากโคตรสวย
ใช่
อืม
อันนี้คือเป็นตัวหม้อลมปีสองพันสิบห้าจุดสองพันสิบหก New Church ต้องปีนี้เท่านั้นและเอกคงเอกลักษณ์ท่อต้องท่อยาวๆแบบนี้
ท่อคู่
ใช่มันต้องแต่งเป็นแบบสไตล์แบบ Bonneville อย่างนี้โคตรน่าขี่อ่ะ จริงนะนี่ถ้าเกิดว่ามีตังค์นะหรือว่าพี่ไม่ใช่พ่อค้านะพี่จะเอาไปแต่ง
อ่ะฮะ
แต่งตัดท้ายทำให้โหดกว่านี้เลยเพราะว่า
อ่า
รุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่น limited แล้วนะแล้วยังเอาไปทำแต่งอีกอ่ะ
อืม
แต่ทรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าว่าขี้เล่นะก็สวยอยู่แล้ว
อ่า
มีชิวหน้ามีแฮนด์
สวยจัด
โอ้โหสวยเนาะ
สีสวยมาก
ดูดิดูสภาพดิดูดิ
อืม
เครื่องยนต์เครื่องยนต์โอ้โห
เหมือนรถใหม่เลยนะ
เหมือนดิ ก็สวยอ่ะ
โอ้โห
ใครเอาไปนะบอกเลยขี่แอคแอคมาร้องอ่ะบอกเลยแต่อย่าถอดเสื้อผมนะเนี่ยมันจะเท่เกินไปนะใครสนใจบอกเลยเธออ่ะเป็นผู้ถ้าเป็นผู้หญิงเธอลองคอมดูดิอ่ะ เตี้ยด้วย เป็นไง
ใครไม่ถึง
ถึงเราก็จะติอ่ะปึ๊บนี่อ่ะ
ถึง
นี่
อืม
เป็นไง
จีบไหมถ้าขับไปเงี้ยจีบปะ
โอ้ โหเปิดพวกต้องจีบดิเห็นแล้วก็ต้องบอกเฮ้ยพี่จะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิดูดิผู้หญิงขี่ผู้หญิงขี่อะไรเงี้ยแล้วผู้หญิงแม่ก็ขี่หายากแล้วและยังเป็นรุ่น limited New Church พิเศษอีกอ่ะ
อืม
โอ้ เอาใครสนใจจัดไปโอ้เบาะแต่งด้วยเนี่ยไปเล่นไปโอ้สีแดงดิ
อืม
สีเดิมหมดเลยอ่ะ
สวยถังสวยเลย
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทคอทงคอท่อยังแบบโหสีลุ้งอยู่เลยอ่ะ
ใช่ ไม่เป็น
เสียดายไงเนี่ยเอ้าแต่โอเคเพิ่งมาร้อนๆเลยนะสดๆยังไม่ได้ล้างเลยแต่ปากเป็นคันอยากพูดจัดไป Bonneville T ร้อย Triumph เฮ้ย Bonneville T-Shirt เฮ้ย New Church สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทโคตรถูกเป็นกล้าม ยา